สวัสดีครับ ผมนนกุลนะครับ
ไบร์ทนะครับ พวกเรามาจากเรื่องหอมกลิ่นความรักนะครับ
จอมไม่ใช่คนของที่นี่ แต่มาจากอนาคต คุณอยากจะเชื่อจอมไหมครับ
วันนี้ MellowPOP มี mission มาฝากไบร์ท และนนกุลนะครับ ชื่อ mission ว่า
Mellow POP Mission เกมมาแต่งประโยคกันเถอะ กติกาให้ศิลปินแต่งประโยคจากคำที่ทีมงานกำหนด โดยจะต้องช่วยกันแต่งประโยคให้จบ และปิดประโยคให้สวยงาม ภายในเวลา ยี่สิบ วินาที หรือแล้วแต่ความเหมาะสมไปกันเลย
ถ้าแต่งประโยคครบ mission complete ถ้า mission fail ต้องถูกทำโทษโดยให้คิดกันได้เลยว่าจะทำโทษอะไร
คิดกันได้เลย
คำแรกนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หอม กลิ่น ความรัก คำแรกหอมครับ
หอมอาหารจังเลย
กลิ่นอาหารหอมจัง
ความอร่อยต้องมากมายแง่แง่
รักอาหารจานนี้ที่สุด
เออ
อ้าว เรื่องเดียวกันไง
ดีไงดีไงก็ไม่ได้ว่าอะไร
เรื่องเดียวกันไง
ถือว่าคำแรกผ่านนะครับ เย
เย้
้
เราไม่แพ้หรอก เราไม่
คำต่อไปนะครับ คำที่สอง ดอกลั่นทม คำแรก ดอก
ใบก่อนมั้ง
อ๋อ ดอกไม้สีสวย
ลั่นว่าหอมจัง โอ้โหชมคืออะไร
ทมทุกข์ไม่ลงเลย
เออ
เออได้ได้ได้เขาบอกว่าได้เขาบอกว่าได้
ต่อไปเราจะยากขึ้นให้เหลือ สิบห้าวินาที
เมื่อกี้ก็ยากเลยนะ
อืมเมื่อกี้ก็ยากอะ
เหลือสิบห้าวินาทีด้วยเหรอ
ใช
โอ้โหเขาจะให้เราลงโทษให้ได้เลย
่
ไม่แต่ว่าบทลงโทษเราคิดเองไงเราเรานอนสักครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย
เออ ได้ได้โอเค
อ่าโอเคครับ คำต่อไปนะครับ คำที่สาม ย้อนเวลา คำแรก ย้อน
ย้อนกลับมาหาเธอ
เวลาไม่เป็นใจ
อ่า
ได้ครับได้เลยใช่ป่ะ
ได้เลย
ได้แหละ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ข้อต่อไปนะครับ อู้คำเมือง คำแรก อู้
อู้การอู้งาน
คำฟังไม่รู้เรื่อง
เมืองไทย
อู้การอู้งานคำฟังไม่รู้เรื่องเมืองไทย
มันสวยงามไหม
แปะ
เมืองไทยสวยงามครับ เมืองไทยสวยงามครับ
ไม่ได้ ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ไม
ไม่ผ่าน
่
ข้อสุดท้าย ห้า สี่ สาม คำว่าคุณพระช่วย คำว่าคุณเริ่ม
คุณเข้าวัด
พระบิณฑบาต
ช่วยสวดมนต์
อ่า ผ่าน
ก็แปลว่า
ก็ผ่าน
ผ่าน
ชนะดิ
เย้
เกมเมอร์อย่างเรา
แต่ว่ายังไงเราจะต้องให้ไบร์ท - นนกุลทำโทษอยู่ดีครับ เพราะว่าอยากทำโทษ
อ้าว
อ๋อ
เราเล่นไปเพื่ออะไร
ก็คือ ก็คือยังไงก็โดนทำโทษ
เออยังไงโดน
ทำอะไรดี
จิ้มแก้มไหม ผ่านถึงจิ้มแก้ม
ได้ได้หมดเลย แล้วไงต่อจิ้มแก้มแล้วไงต่อนะครับ
ค้างไว้จนกว่าพวกเราจะพอใจแล้วพูดตะโกนคำว่าหอโอ้ยหอมกลิ่นความรัก
คุณจะมีไม่พอใจด้วยเหรอครับ ผมต้องจิ้มแก้ม
โอ้ยหอมกลิ่นความรัก
กินความรัก
เย้
เย้
โอเคครับ ฝากผลงานได้นะครับ
ครับก็ฝากติดตามซีรีส์ของเรานะครับหอมกลิ่นความรักด้วยนะครับจะออนทุกวันศุกร์นะครับผมเวลาสี่ทุ่มสิบห้านะครับทางช่องวัน สามสิบเอ็ดนะครับ
ส่วนใครที่อยากติดตาม Uncut Version นะครับ ก็ติดตามที่ Youku นะครับ เวลาห้าทุ่มครึ่งครับ
ครับฝากด้วยนะครับ